กุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมายราศีเมษปี 2568 สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่นะครับปี 2568 นี้ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความสุขประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับส่วนสำหรับใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองในปีนี้จะตั้งเป้าหมายว่ายังไงดีก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูนะครับเพื่อจะช่วยให้คำแนะนำหรือจะช่วยให้คุณสามารถตั้งเป้าหมายในปีนี้ได้นะครับโดยคลิปนี้นอกจากจะแนะนำเป้าหมายแล้วเราจะมาดูคำทำนายความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพในเดือนมกราคมนี้ปี 2568 ด้วยเช่นกันนะครับ ราศีเมษในปี 2568 นะครับอะไรคือกุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมายในตัวคุณในปีนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพญายมนะครับไพ่ขึ้นพญายม ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการพิพากษานะครับ พลังงานพิพากษาดูค่อนข้างน่ากลัวนะครับแต่ในปีนี้นะถ้าคุณคิดในทิศทางที่ดีหรือทำในทิศทางที่ดีเนี่ยผลดีย่อมออกมานะไปสู่ความสำเร็จไปสู่สิ่งที่คุณตั้งใจนะครับคิดอะไรแล้วเนี่ยสำเร็จได้ไวมากๆนะครับแต่ถ้าหากทำสิ่งตรงข้ามอันนี้ต้องระวังเหมือนกันรวมไปถึงในปีแล้วคุณอาจจะเจอหรือทำอะไรบางอย่างที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับในปีนี้เริ่มต้นใหม่นะทำสิ่งดีใหม่เพื่อจะได้รับความสำเร็จเพื่อจะให้ชีวิตของตัวคุณเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นราศีเมษนะครับปี 2568 เป็นปีแห่งการพิพากษา มาดูว่าไพ่จะขยายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นกตัญญูรู้คุณนะครับ ในสิ่งที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะในเรื่องของการกระทำนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยต้องเข้าหานะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้าหาพ่อแม่ของคุณนะการแสดงความกตัญญูนะการช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ใหญ่นะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เป็นสิ่งที่หนุนนำนะในเรื่องสิ่งที่คุณจะบังเกิดความสำเร็จนะบังเกิดความเจริญงอกงามในเรื่องของการกระทำเจริญงอกงามในเรื่องของความคิดนะเจริญงอกงามในเรื่องของการเงินในทุกอย่างเนี่ยหากคุณมีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่นี่แหละจะเป็นจุดหลักสำคัญและสิ่งที่ คุณคิดคุณทำเนี่ยก็สำเร็จตามสิ่งที่คุณมีความกตัญญูนั่นเองนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นแสงสว่างของชีวิตนะครับในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของความคิดที่คุณตัดสินใจ เด็ดขาดตัดสินใจทำเลยนะตัดสินใจทำโดยอาจจะใช้อารมณ์เยอะจนเกินไปต้องระวังเหมือนกันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันนะครับนั้นการที่คุณตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไรแบบไหนต้องมีการวางแผนให้รอบคอบนะครับสิ่งต่างๆที่มีโอกาสจะเกิดความผิดพลาดก็จะไม่ผิดพลาดจากการที่คุณวางแผนเอาไว้ก่อนคิดเอาไว้ก่อนก็จะมาเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นสุขใจนะครับการเริ่มต้นจากความสุขเริ่มต้นจากใจนะครับเริ่มต้นจากความคิดที่ดีเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำที่ดีงามต่อตัวเองนะครับแล้วก็จะทำให้คุณสร้างความดีงามให้กับคนรอบข้างนะสร้างความดีงามให้กับสิ่งต่างๆที่คุณได้ไปรู้จักผู้คนสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณไปพบเจอผู้คนเนี่ยก็จะเจอแต่สิ่งดีเพราะว่าในสิ่งที่คุณทำแต่สิ่งดีในปี2568เนี่ยจะไม่เป็นสิ่งที่หนุนนำความสำเร็จหนุนนำในเรื่องของการเงินของตัวคุณหนุนนำในเรื่องของความดีงามที่คุณทำให้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณจะเจอความทุกข์เจอความไม่สำเร็จเจอความ มรสุมนะในเรื่องของปัญหาต่างๆในเรื่องของชีวิตปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปได้ด้วยนะดังนั้นคุณทำอยู่ในคุณงามความดีทำจิตใจให้ดีขึ้นก็จะเป็นการพัฒนาตัวเองพัฒนาในเรื่องของการกระทำของคุณได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นราศีเมษในปี 2568 กุญแจสู่การปลดล็อกเป้าหมายไพ่พยายมหมายถึงเรื่องของพิพากษาการกระทำหากทำดี บังเกิดความสำเร็จ หากทำไม่ดีก็จะมีชีวิตที่ล้มเหลวนั้น 1 ผลจากการกระทำจากความกตัญญู 2 ผลจากการกระทำจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง 3 ผลจากการกระทำจากการสร้างความสุขในจิตใจครับ สภาวะพลังใจราศีเมษในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูเรื่องของจุดเด่นตัวตนนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นนางสุรสวัตตีนะครับเป็นในเรื่องของพลังงานของการศึกษาและการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับในช่วงนี้มีเรื่องของการที่คุณค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะครับด้านภาษาด้านศิลปะด้านการเรียนรู้ต่างๆค่อนข้างจะมีความหัวไวนะมีความเฉลียวฉลาดนะครับต่อมา ในเรื่องของแรงปรารถนา ตำแหน่งแรงปรารถนาไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับในเรื่องของความที่อยากจะมีอิสรภาพนะครับในการใช้ชีวิตนะครับในการ หาความสุขให้กับตัวเองนะครับการใช้ชีวิตตามใจนะมีอารมณ์แบบศิลปินนิดหนึ่งนะในช่วงนี้นะครับต่อมาในเรื่องของตำแหน่งวาสนา ตำแหน่งวาสนาไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์นะครับวาสนาโชคนะครับมากับเทพเทวาคุ้มครองนะครับช่วยเหลือหนุนนำให้คุณนะพ้นเคราะห์นะครับนะในห้องช่วงนี้ให้คุณอยู่ในศีลในธรรมนะครับปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อจะเสริมหนุนนำให้คุณเนี่ยมีโชคมากยิ่งขึ้นเทพเทวาคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณในเดือนมกราคมนี้นะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะครับอดีตเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น เก้าดาบนะครับขึ้นเป็นอิสรภาพในเรื่องอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของการที่มันเจอความรักมาหลากหลายรูปแบบทำให้ ตัวคุณก็อยากจะออกจากความทุกข์เดิมๆนะอยากจะเป็นอิสรภาพอยากให้ตัวคุณมีความสุขมากขึ้นนะครับหรือการที่จะได้รับรักใครสักคนเนี่ยก็อยากให้มีพื้นที่ทางใจมากขึ้นนะครับยังมีความกลัวยังมีความกังวลอยู่แต่ความกลัวความกังวลเนี่ยมันเหมือนต้องให้เวลานะให้เวลาใจตัวเองนะดีขึ้นเยียวยาตัวเองได้มากขึ้นนะครับดูซิว่าถ้าความกลัวตรงนี้นะครับปัจจุบันยังเป็นอีกหรือเปล่าดูซิ ไพ่ขึ้น2ไม้นะครับไพ่ขึ้นเร่งรีบเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าในเรื่องของความรักเริ่มตัดสินใจได้มากขึ้นจากที่กลัวเนี่ยก็เริ่มที่จะกล้ามากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นต้องรีบอะไรมากนักเหมือนเราทำจิตใจภาวะอารมณ์ตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับเหมือนว่าในเรื่องของการที่ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามหรือว่าเป็นความรักที่เข้ามาเนี่ยให้ถูกใจจริงๆนะแล้วก็ไม่ต้องไปเร่งรีบเพราะว่ายิ่งเร่งรีบเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณไม่ค่อยได้รู้จักหรือปฏิสัมพันธ์ได้แบบไม่เต็มที่กับคนที่เข้ามาดังนั้นในเรื่องความรักก็ให้เวลาเป็นตัวตัดสินให้ใจตัวคุณเนี่ยเข้มแข็งด้วยแล้วก็ได้พบเจอคนที่ใช่จริงๆนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็น Strength นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นผัดวันประกันพรุ่งนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยปัจจุบันที่บอกว่าเราให้เวลามันปล่อยไปตามหัวใจปล่อยไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นซึ่งในอนาคตเนี่ยนะหากจิตใจคุณมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่เป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอนาคตคุณก็ย่อมที่จะพบเจอคนที่ใช่จริงๆนะครับเมื่อเจอแล้วเนี่ยก็พยายามเข้าหาด้วยนะไพ่ขึ้นว่ายิ่งเราผัดไปเรื่อยหรือมีแต่ความกลัวความแบบเฮ้ยจะเอายังไงดีมีความลังเลสงสัยในความรักเยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ใจตัวคุณไม่กล้าที่จะออกเข้าหาความรักหรือว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจรับรักด้วยนะไม่งั้นเนี่ยก็มีโอกาสพลาดโอกาสในเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะมาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะครับ มาดูในเรื่องของเจ้าชะตานะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือถ้วยนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นพูดไม่ออกนะบางอย่างก็พูดไม่ได้นะบางอย่างก็ต้องเก็บงำความเครียดเก็บงำความรู้สึกเก็บงำความเป็นตัวตนของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับไอ้ความกดดันนะความที่มันรู้สึกแบบ มันยังไม่ได้แบบตามที่คุณต้องการในเรื่องความรักสักเท่าไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยากจะออกจากความรักขนาดนั้นนะแต่เป็นในภาวะที่มันก็พยายามจะอดทนนะพยายามที่จะเข้าใจนะครับพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันดีขึ้นมากกว่าดูซิว่าแล้วคู่ของคุณเป็นอย่างไร คู่ของคุณไพ่ขึ้นเป็น2เหรียญนะครับขึ้นเป็นที่รู้จัก ในเรื่องของคู่ของคุณเนี่ยเขาเองก็ยังไม่เข้าใจตัวคุณเหมือนกันนะต่างฝ่ายต่างก็เหมือนมองกันคนละมุมอะต่างฝ่ายก็มองในมุมนั้นต่างฝ่ายก็มองในมุมนี้แต่ก็ยังดีนะยังดีอย่างหนึ่งที่ว่า ไม่ว่าจะต่างฝ่ายจะมองคนละมุมแต่มันก็ด้วยที่ต่างฝ่ายต่างก็รักกันนะเขาเองเขาก็รู้สึก อยากจะให้ความรักดีขึ้นนั่นแหละแต่บางครั้งมันก็ไม่ได้มองถึงความต้องการไม่ได้มองถึงความจำเป็นที่จะต้องทำยังไงให้มันแบบเป็นการพูดคุยให้เข้าใจกันจริงๆในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความเป็นไปในเรื่องของความรัก มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น พระตรีมูรตินะครับ ในเรื่องของคนที่กำลังหางานโอกาสนะเข้าข้างคุณแล้วนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้รับงานในห้วงช่วงเดือนนี้นะครับนั้นคุณต้องเตรียมทั้งความรู้นะครับ เตรียมทั้งความสามารถนะครับ พลังงานของความสำเร็จก็จะมาเกิดจากการกระทำของคุณนะครับเพราะไพ่ตัวตนของตัวคุณเนี่ยไปขึ้นเรื่องของ การใฝ่รู้ใฝ่เรียนการศึกษาหาความรู้นะครับการเอาชนะด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณนะครับรวมไปถึง ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งไหน หากด้วยแรงปรารถนาหากด้วยแรง กำลังใจแรงการกระทำของตัวคุณก็ยิ่งทำให้คุณสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพ ดีมากอุดมสมบูรณ์มากๆนะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานถือว่าเป็นต้นปีที่ดีนะเดือนมกราคมนี้มีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามากขึ้นมองเห็นช่องทางในเรื่องโอกาสต่างๆในเรื่องของการที่คุณจะทำอะไรมันก็เหมือนเป็นได้ดั่งใจคุณมากขึ้นนะครับหาโอกาสหาโปรเจกต์ในการทำนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนตัวคุณนะเพราะว่าไพ่วาสนาของตัวคุณเนี่ยขึ้นเป็นพระนารายณ์ด้วยนะครับก็เป็นในเรื่องของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยยื่นมือมาช่วยนะครับมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำช่วยเหลือให้คุณมีแต่ความประสบความสำเร็จแต่สิ่งนี้ก็ต้องเกิดจากความรู้ความสามารถเพราะไม่มีอะไรก็ตามนะจะมาแบบหลักลอยนะอยู่ๆแบบมาเลยนะต้องเกิดจากความรู้เกิดจากความสามารถของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ อุมานะครับพระแม่อุมาไพ่ขึ้นพลังงานของการต่อสู้นะการที่ไม่ว่าคุณจะ พบเจอหรือทำอะไรก็ตามหรือเริ่มโปรเจกต์อะไรก็ตามเนี่ยให้เร่งทำอย่างเต็มที่นะครับความสำเร็จก็อยู่ใกล้คุณแล้วนะ ในเรื่องของการกระทำนะธุรกิจต่างๆที่เข้ามาโอกาสที่มาเนี่ยคว้าเอาไว้อย่างเต็มที่แต่ก็ต้องผ่านด้วยทักษะความรู้ความสามารถนะการที่คุณต้อง ศึกษาเสริมเพิ่มเติมความรู้นะเสริมเพิ่มเติมในการศึกษาทักษะต่างๆความรู้ต่างๆที่ เหมาะสมกับธุรกิจที่คุณจะไปทำหรือการที่คุณจะ ไปพบปะนะการพูดคุยในเรื่องธุรกิจการพูดคุยในเรื่องของงานต่างๆที่เข้ามาธุรกิจที่เข้ามาเนี่ยหากคุณมีการศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมก็ยิ่งต่อยอดให้คุณได้รับความสำเร็จมากขึ้นได้รับความสมหวังมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำอยู่หรือธุรกิจใหม่ๆที่กำลังสร้างขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณสามารถที่จะไปขอพรนะกับพระแม่อุมานะครับที่วัดแขกสีลมได้นะให้ท่านช่วยประทานพรให้ สิ่งที่คุณทำธุรกิจหรือเริ่มธุรกิจหรือการจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆทำธุรกิจเดิมๆนี่นะ มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นมีความสมหวังมากขึ้นนะครับมีความปังมากขึ้นแล้วก็ มีในเรื่องของโอกาสต่างๆมาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาจากการกระทำของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินเป็นอย่างไร การเงินไพ่ขึ้นเป็นผักกาดนะครับ การเงินในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีความ ผาดโผนนะเรื่องรายจ่ายต่างๆนะมีเรื่องของรายรับที่มันก็ถามว่ามีเข้ามาไหมก็มีเข้ามาเยอะนะแต่มันก็เหมือนมีอะไรก็ไม่รู้ต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นตลอดเวลาต้องคอยประคับประคองนะเยอะๆดีๆเลยแหละไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสะดุดได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างช่วงนี้มีโชคลาภไหม โชคลาภไพ่ขึ้นเป็น พระพฤหัสนะครับโชคลาภมีนะมากับเทพเทวานะครับมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับแล้ววาสนาคุณขึ้นเป็นเรื่องของพระนารายณ์ด้วยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในช่วงนี้คุณมีโชคในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขที่เข้ามาแบบเต็มๆแต่ก็ต้อง มีการปฏิบัติด้วยมีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิด้วยมีการให้ทานรักษาศีลด้วยจะได้เสริมโชคเสริมลาภของคุณในช่วงเดือนนี้นะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นอย่างไร สุขภาพขึ้นไปในเรื่องของหนุมานนะครับ พลังงานของหนุมานต้องระวังเรื่องของการกระทำระวังในเรื่องของการใช้ร่างกายหักโหมจนเกินไปนะครับบางคนหักโหมเรื่องงานนะครับบางคนหักโหมเรื่องของการ อยากจะทำให้สิ่งนี้มันสำเร็จอยากจะทำให้งานมันสำเร็จสักทีไม่เป็นไรไม่ต้องนอนก็ได้ไม่เป็นไรทำแบบนี้เต็มที่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันบางคนแบบไม่นอน 3-4 วันอะไรเงี้ยมันก็เดี๋ยวค่อยไปนอนวันที่4ก็ได้วันที่5ก็ได้มันจึงทำให้ร่างกายคุณหักโหมเกินไปเกิดอาการป่วยเกิดอาการไม่สบายเกิดอาการร่างกายเหนื่อยล้าจนเกินไปฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของความสะสมที่หักโหมร่างกายหักโหมในเรื่องของการกระทำเยอะมากเกินไปต้องระวังให้ดีนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับมาดูตำแหน่งจุดอ่อน ไพ่ขึ้นเป็น นางนิรตินะครับ คือมันเป็นเรื่องของความ ที่คุณทำหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากนะในเรื่องของงานในเรื่องของความคาดหวังนะในเรื่องของการกระทำคือพลังงานของนางนิรติคือพลังงานของหายนะนะครับในเรื่องของความผิดพลาดอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอะอย่ากักมากลับมาเก็บนะความเครียด สิ่งความที่เป็นความผิดพลาดก็ปล่อยให้มันผ่านพ้นไปเราเริ่มต้นใหม่นะความกลัวนะความกังวลนะอะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ดีกว่าอย่ามาที่มาแบบมาตอกย้ำว่าผิดซ้ำๆเดิมๆอีกแล้ว กลัวว่าจะทำผิดพลาดอีกกลัวที่จะทำสิ่งนั้นแล้วมันไม่ดีอีกนะก็ต้องลงมือทำก็ต้องแก้ไขดีกว่านะจุดสิ่งที่คุณต้องแก้คือเรื่องของใจนะในเรื่องของการกระทำในเรื่องความเครียดในเรื่องของความกลัวที่จะผิดพลาดกลัวว่าจะผิดหวังอีกนะต้องระวังให้ดีนะครับต่อมามาดูซิว่าตำแหน่งอุปสรรค ไพ่ขึ้นเป็นรอคอยนะ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณเริ่มต้นทำนะเริ่มต้นที่จะสร้างโปรเจกต์เริ่มต้นที่จะสร้างเงินสร้างทองบางอย่างไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ได้เงินเลยพรุ่งนี้สำเร็จเลยพรุ่งนี้ปังเลยทุกอย่างก็ต้องรอคอยนะอุปสรรคคือเป็นเรื่องของการรอคอยรอการและเวลาที่จะคอยที่จะสำเร็จเหมือนคุณปลูกต้นไม้อะนะคุณเพิ่งจะหว่านเมล็ดจะรอพรุ่งนี้จะโอ้ให้มันโตออกผลเลยเนี่ยก็ไม่ได้ถูกไหมดังนั้นทุกอย่างมีเวลาของตัวมันเองนะสิ่งที่คุณทำได้คืออะไร ทำปัจจุบันให้ดีนะทำหน้าที่ของคุณดูซิว่าวันนี้ อะไรที่คุณทำได้บ้างอะไรที่คุณทำไม่ได้บ้างอะไรที่คุณต้องรอคอยโอเคไม่เป็นไรนะคุณค่อยๆจะจัดการบริหารศึกษาหาความรู้ตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นและพัฒนาตัวเองต่อไปคุณจะมีความสุขมีความสำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูว่าไพ่ สิทธิการิยะนะครับจะบอกอะไรคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางปัดไพ่สิทธิการิยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ปีมะโรงนะครับในเรื่องของพลังงานนะตัวคุณต้องมีความตั้งใจ อยากจะสำเร็จเรื่องอะไรเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณต้อง มุ่งมั่นตั้งใจอยาก กล้าหาญหรือแรงกล้านะในการที่จะตั้งเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่างให้เกิดความสำเร็จดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณ ตั้งเป้าหมาย และทำให้สำเร็จและทำให้ได้เกิดจากความรู้เกิดจากสิ่งที่คุณ ต้องดูว่าคุณขาดเหลือเรื่องอะไรในเรื่องของการศึกษาความรู้เพิ่มเติมในห้วงช่วงเดือนนี้นะจะทำให้ เป็นการต่อยอดในอนาคตเป็นการให้คุณได้รับโอกาสมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาในเรื่องของ ไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรต่อนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพระสยามเทวาธิราชนะครับในเรื่องของการที่คุณต้องวางแผนฝันให้ไกลไปให้ถึงนะ <laughs> ในเรื่องของการที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในเรื่องของงานอย่ามัวแต่ไปกลัวนะ เราสามารถทำได้นั้นต้องเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆมั่นใจตัวเองให้เยอะๆนะครับ คุณอย่าที่จะไปคิดนะว่าตัวคุณทำไม่ได้ตัวคุณไม่สามารถทำจุดนั้นได้คุณเก่งมากกว่าที่คุณคิดลบกับตัวเองนะครับนั้นต้องคิดบวกให้เยอะๆเพื่อจะมีพลังจิตใจนะเพื่อจะทำให้เกิดความสำเร็จทำให้เกิดความสมหวังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูว่าเราไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในห้วงช่วงนี้นะครับให้คุณสร้างบุญสร้างกุศลนะครับในการให้ทานในการรักษาศีลนะในการนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับเพื่อจะให้มีพลังงานบุญของตัวคุณให้เกิดขึ้นพลังใจให้เกิดขึ้นนะครับเมื่อคุณทำบุญแล้วนะครับให้คุณทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านที่คุณพักอาศัยอยู่เพื่อจะหนุนนำความสำเร็จนะหนุนนำความสมหวังให้คุณทำอะไรก็ตามนะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหา ไปได้ดียิ่งขึ้นใครที่คิดร้ายใครที่คิด มุ่งร้ายอาฆาตคุณก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆแคล้วคลาดปลอดภัยจากคนที่คิดร้ายได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเลขมงคลที่จะเสริมวาสนาของคุณนะครับในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข8ไพ่ขึ้นเป็นเลข1นะครับเลข8เสริมในเรื่องของ ความเจริญงอกงามนะความที่คุณจะทำอะไรมันก็มีแต่ความสำเร็จนะมีความหมุนเวียน มีความอุดมสมบูรณ์เลข1เสริมเรื่องความมั่นใจนะครับพลังงานของโชคของตัวคุณนะมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมากับเทพเทวามากับสิ่งที่คุณกระทำแล้วเนี่ยเมื่อคุณนำเลข1เลข8เสริมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยปกปักรักษาให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ความมั่นใจกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นให้คุณนำเลข8เลข1ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงของคุณในเดือนมกราคมนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ